สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านฮวงจุ้ยนครสวรรค์นะคะ เรามีสินค้านำเสนอแปลกๆใหม่ๆ ซึ่งปีนี้เราไปเมืองจีนมาแล้วเราไปเลือกใหม่มาทั้งหมดเลย แล้วก็ส่วนใครที่จะสนใจอยากได้โคมไฟแบบนี้ไปทำ backdrop เรามีราคาส่งนะคะ ถ้าใช้ 10 คู่ขึ้นไปที่ร้านขายเป็นราคาส่งเลยค่ะ หรือจะเอาเป็นพวกโคมไฟฟ้าแบบสไตล์อย่างนี้ เอาไปประมูลศาลเจ้า ทางร้านให้ทางคณะกรรมการยืมสินค้าไปก่อน ประมูลเสร็จแล้วค่อยมาเคลียร์ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโคมรุ่นใหม่ทั้งหมดค่ะ ลองดูใกล้ๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเกล็ดแล้วมีลายนูนทั้งใบเลยค่ะ เพราะนี่เป็นสินค้าเกรด A ทั้งหมดนะคะ ก้านของมันจะแข็งมาก แล้วมีความยาว คู่ที่จะสวยงาม เป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นลายมังกรนะคะ ปีหน้าปีมังกรทอง อย่าลืม อันนี้เป็นกำมะหยี่หมดทั้งใบค่ะ เป็นมังกรพิมพ์ลายอย่างนี้เลย ไม่มีที่อื่นค่ะ รับรองได้ มีที่ร้านเราที่เดียว แล้วยิ่งกว่านั้นปีนี้นะคะ สมมติใครซื้อ 1,000 บาท จับฉลาก 1 เบอร์ ได้ gift voucher 10,000 บาท 3 รางวัลค่ะ เป็นรางวัลใหญ่ จะมีรางวัลไว้สำหรับลูกค้านะคะ จะเป็นโคมไฟ แบบนี้จะเป็นโคมไฟแบบเรืองแสงค่ะ แล้วก็มีไดไอซ์ อันนี้จะมีรางวัลใหญ่อีก 2 รางวัลนะคะ มีปี่เซี๊ยะ และมีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ร้านค้าท่านใดอยากได้มังกร มีหมดนะคะ ครบทุกไซส์ค่ะ มาที่ร้านได้เลยค่ะ ขอเชิญค่ะ